จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินทุกจำนวนเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าจำนวนเงินเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ